เก็บเงินเดือนละ สามพัน มีเงินล้านได้จริงไหม
คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make A Wealth อยู่กับผม แน็กวรเมธจันเสนครับ
และมาบันที่เราวัฒนอุดมสุขค่ะ อย่างที่เราได้จั่วหัวกันไปตอนต้นเนาะว่าเก็บเงินเดือนละ สามพัน เราจะมีเงินล้านได้จริงหรือเปล่าเนี่ยงั้นเรามาอยู่ที่ mindset แรกที่คนมักจะคิดกันดีกว่าค่ะว่าเงินเดือนเราน้อยเนี่ยเราจะมีเงินเก็บได้จริงไหมอันนี้นายคิดว่ามัน เงินเดือนน้อยมันส่งผลให้เราไม่มีเงินเก็บจริงไหมคะ
ครับผมก็คำว่าเงินเดือนน้อยผมอาจจะเริ่มที่เงินเดือนขั้นต่ำก่อนแล้วกันเนาะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละคน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติ
อืม
บางคนอาจจะอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เนาะเงินเดือน หมื่นห้าพัน ไม่ได้มีค่าที่พักอาศัยนะครับอาจจะมีแค่ค่าเดินทางแล้วก็ค่ากินค่าใช้ประจำวัน อาจจะพอเหลือเก็บบ้างนะครับแต่บางคนเนี่ยโอเคลองนึกภาพตามความเป็นจริงว่า หมื่นห้าพัน จ่ายค่าที่พักอาศัยเดือนหนึ่งก็ หกเจ็ดพัน ในกรุงเทพถ้าในเมืองหน่อยก็หลักหมื่นแทบจะหมดแล้วยังไม่รวมค่าเดินทางค่ากินค่าใช้ต่อเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องดูความจำเป็นก่อนถ้าสมมุติว่าความจำเป็นเราสามารถที่จะพอออมได้ก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าเราเนี่ยใช้เงินเกินตัวไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมบางคนเนี่ยโอเคไม่มีค่าที่พักไม่มีค่าเดินทางก็จริงแต่ว่าใช้จ่ายเรื่องของการกินการใช้เรื่องของความสุขเนี่ยอาจจะเยอะเกินไป
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับบางทีเนี่ยเอาง่ายๆนะไม่ต้อง หมื่นห้าพัน เลยบางคนอาจจะกินเกิน หมื่นห้าพัน ต่อเดือนด้วยซ้ำยังไม่รวมค่าอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับหรือว่าค่าผ่อนอิเล็กทรอนิกส์นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ต้องมองกลับมาที่ตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรามีแผนเรื่องการออมหรือยัง เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าคนที่ยังไม่เริ่มออมเนี่ยเริ่มต้นมาจากไม่รู้ว่าจะออมทำไมไม่มีแผนการออม
อืม ค่ะ
ถ้า step ถัดไปคือหลังจากฟัง อี พี นี้จบปุ๊บเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราควรจะต้องมีเงินออมนะครับเพื่อที่จะทำให้อนาคตเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้แบบสบายมากขึ้นแล้วกันนะครับพอเรารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย ถัดมาจากนั้นคือเราต้องวางแผนการออม
อืม
แล้ว step ถัดไปก็คือเราเนี่ยจะเริ่มมี gap ให้ออมเองนะครับสำหรับเงินเดือนที่มาไม่ว่าผมเนี่ยมองนะว่าไม่ว่าจะเงินเดือนน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายเราคือการออมเรามีแผนเรื่องการออมเนี่ยเดี๋ยวหลักการหรือว่าวิธีการเนี่ยจะตามมาเองครับ
ค่ะแล้วนายคิดว่าคนที่มีแผนการออมเงินกับคนที่ยังไม่มีแผนการออมเงินในตอนเนี้ยในระยะยาวมันจะมีผลต่างกันไหมคะ
ครับผมจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าจากตัวเลขแล้วกันนะครับจาก Harvard Business Review เนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าระยะยาวเนี่ยสำหรับคนที่มีแผนการออมนะครับมีโอกาสที่จะสบายหรือว่าประสบความสำเร็จมากกว่า สองจุดห้า เท่า
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะลองนึกภาพดูจาก สิบ คนเป็น ยี่สิบห้า คนนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องเริ่มยากมากมายแต่ว่าควรจะเริ่มเริ่มเร็วที่สุดยิ่งดีนะครับเพราะว่าถ้าจะฟังมาจาก
อืม
อี พี ก่อนๆเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าหลักการต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทบต้นนะครับหรือว่าหลักการอื่นๆในการลงทุนเนี่ยยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ
อืม ค่ะถ้างั้นเรามาโยงกันต่อว่าแล้วเราต้องตั้ง mindset ยังไงถึงจะแบบถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องเก็บเงินล้านแรกให้ได้ละนายคิดว่าเราต้องเริ่มคิดหรือว่า ลงทุนหรือทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเนี่ยต้องมองมุมมองของเงินใหม่บางคนเนี่ยมองแค่ว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถซื้อความสุขให้เราได้นะครับแต่ว่าลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยสามารถเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเครื่องมือให้เราได้
อ่าเป็นประโยคที่น่าสนใจมากนะคะแล้วเงินเป็นเพื่อนหรือเป็นเครื่องมือกับเราได้ยังไงอะคะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราลองคิดว่าเราเป็นคนที่สามารถควบคุมเงินได้ก่อนละกันหมายความว่าเราเนี่ยสามารถนำเงินตรงเนี้ยที่เรามีอยู่นะไปใช้จ่ายหรือว่าไปลงทุนเพื่อที่จะทำให้เงินเนี่ยสามารถต่อยอดไปได้กลับกันบางคนเนี่ยครับมองแค่ว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถซื้อสิ่งของเสพสุขให้เราเท่านั้น
อืม
นะครับอันนี้คือประเด็นแรกเลยคืออยากให้คิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเงินไม่ใช่เงินเนี่ยเป็นเจ้าของเรา
และอันนี้ที่คนเขาค่อนข้างที่จะพูดกันค่อนข้างเยอะว่างั้นเราต้องมีเงินเย็นก่อนที่จะเอามาลงทุนหรือว่าแบบเงินเก็บทำเป็นเงินเย็นแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนายคิดว่ามันเชื่อมกันไหมคะ
ครับจริงๆเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเชื่อมกันระดับหนึ่ง ผมเนี่ยมีโอกาสไปแนะนำหลายคนแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเพื่อนในวัยเดียวกันหลายๆคนเวลาได้ยินเนี่ยแนะนำว่าลงทุนสิหรือว่าเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่างสิเริ่มที่จะศึกษาอะไรบางอย่างสิทุกคนจะพูดเหมือนกันว่ายังไม่มีเงิน ต้องมีเงินก่อนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคำว่าเงินเย็นเนี่ยมันคือเงินที่เราสามารถเก็บโดยที่ไม่ต้องใช้แต่กลับกันนะครับเงินที่เราสามารถลงทุนได้เนี่ยผมมองว่า ส่วนหนึ่งเป็นเงินเย็นก็จริงแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งต้องเป็นเงินที่เราคาดหวังว่าจะเติบโตแล้วไม่ได้เสียไป นะครับจุดต่างกันตรงนี้จุดต่างกันตรงที่ว่าเราเนี่ย
อืม
ควรจะโฟกัสกระแสเงินสดด้วย ลองนึกภาพดูนะครับอย่างตัวอย่างแผน ดี ซี เอ ที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้ตลอดนะครับ ดี ซี เอ ไม่ได้แปลว่าเงินเย็นนะ ดี ซี เอ แปลว่าเงินที่เราสามารถ
นำมาลง
ทยอยสะสมเพิ่มทุกเดือนได้ถูกไหมฮะบางเดือนเราอาจจะมีน้อยบางเดือนอาจจะมีมากแต่ทุกเดือนโจทย์เดียวกันก็คือว่าเราต้องการต่อยอดเงินก้อนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้วันนี้มีเงินเย็นศูนย์บาทเลยนะแต่ถ้าเราสามารถ
อืมค่ะ
วิเคราะห์กระแสเงินสดของเราแต่ละเดือนได้ว่าเดือนนี้เราจะใช้เท่าไหร่เก็บเท่าไหร่นะครับตรงนั้นน่ะเป็นประเด็นหลักมากกว่าในการที่จะเริ่มศึกษาการลงทุนหรือว่าเริ่มที่จะสะสมเงินเพื่อให้ไปสู่ล้านแรกได้นะครับและทีเนี้ยคำถามถัดมาก็คือว่าสิ่งสำคัญคืออะไรกันแน่สิ่งสำคัญเนี่ยครับคือเราเนี่ยต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินล่วงหน้า
อืม อืม
ไม่ใช่ทำแผนการย้อนหลังลองนึกภาพดูก็ได้นะฮะว่าจริงๆเนี่ยมีแอปอยู่สองแบบนะครับในมือถือเราแอปแรกเนี่ยคือแอปที่วิเคราะห์ว่าเดือนนี้เราใช้จ่ายอะไรมาบ้างหรือว่าเป็นการวิเคราะห์
ค่ะ
statement ออกมานะครับเป็นแอปจดรายรับรายจ่ายซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแปลว่าดีนะครับแต่ว่าจะดีกว่าถ้าสมมติว่าเราวิเคราะห์ไปถึงล่วงหน้านะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเดือนนี้เราจะใช้ค่ากินเท่าไหร่กินอะไรบ้างนะครับเดือนนี้เราใช้จ่ายอะไรบ้างเท่าไหร่บ้างแล้วเราจะเหลือเงินเก็บเท่าไหร่บ้างซึ่งอันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้แผนการออมของเราเนี่ย productive มากกว่า
อืมมีถ้าไม่ลองถามแบบง่ายๆเลยคนที่มีเงินเดือนเยอะหรือว่าคนที่รวยเนี่ยจะมีเงินสะสมไปถึงหนึ่งล้านบาทได้เร็วกว่าคนที่เงินเดือนน้อยถูกไหมคะ
จริงๆไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆต้องบอกตามตรงนะครับว่าคนที่รวยเขาก็มีปัญหาการเงินของเขา คนที่ไม่รวยก็มีปัญหาการเงินในอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับลองนึกภาพดูก็ได้สมมตินะว่าเราเป็นดาราเลยเราค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับมีเงินเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราขับรถคันละยี่สิบล้านนะครับแล้วก็มีเป็นสิบ
ค่ะ อืม
สิบคันเลยแล้วแน่นอนว่ารถบางคันมูลค่าตกถูกไหมฮะจากสิบจากยี่สิบล้านสุดท้ายอาจจะมาขายได้ห้าล้านเท่ากับว่าเงินเราหายไปสิบห้าล้านกลับกันถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ไม่ได้รวยมากแต่ว่าเรามีแผนการเงินเรามีความรู้ด้านการลงทุนเราอาจจะเอาเงินห้าล้านเริ่มต้นเนี่ยไปซื้อที่ดินไปซื้ออสังหาหรือว่าไปซื้อหุ้นบางตัวไปซื้อ digital asset บางอย่างห้าล้านอาจจะเติบโตเป็นยี่สิบล้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าความ
อืม อืม
รวยหรือว่าเงินเดือนที่เข้ามากระแสเงินสดที่เยอะกว่ากันเนี่ยมีผลมากไหมไม่ได้มากเงินกระแสเงินสดที่มากได้เปรียบแต่ไม่ได้แปลว่าจะดีกว่าเสมอไปครับ
เอ่อหมายถึงว่าคนที่มีรายรับเข้ามาเยอะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีเงินเก็บได้มากกว่าถูกไหมคะอยู่ที่ว่าเราอะใช้หรือว่าควบคุมเงินนั้นยังไงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เข้าสู่ mindset ที่สามว่าถ้าสมมติว่าเราตอนเนี้ยมีเงินเดือนสมมุติว่า สองหมื่นห้าพัน เราอยากที่จะเก็บเงินให้มันครบล้านไวๆเนี่ยนายคิดว่าเราต้องเก็บหรือว่าแบ่งส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อเดือนบ้างคะให้เราแบบได้ครบถึง achieve เป้าหมายของเราอะค่ะ
ครับจริงๆเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า สองหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ไกลตัวเกินนะครับก็คือมีตั้งแต่คนอายุน้อยไปถึงคนอายุมากนะครับที่สามารถทำเงินเดือนเท่านี้ได้
ค่ะ
นะครับในมุมผมเนี่ยแน่นอนว่าถ้าให้แนะนำส่วนตัวเนี่ยโอเคแหละอาจจะเก็บได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยอ๋อต่อเดือนฮะถือว่าเก่งแล้วนะครับหมายความว่าตัวเลข สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เนี่ยคุณเนี่ยสามารถอยู่เหนือ average ได้แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะเก็บได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าดีมากนะครับถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบหมื่นต่อเดือน
อืมค่ะ
ใช่ครับทีนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าต้องดูว่าความเหมาะสมนะครับกับความจำเป็นของแต่ละคนคืออะไรนะครับแต่ขออนุญาตคิดตัวเลขง่ายๆอย่างเช่น สามพัน บาทนะครับก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ สามพัน บาทเนี่ยจริงๆก็สามารถเก็บเงินล้านได้เช่นกันแต่ว่าทีเนี้ยโจทย์เนี่ยก็คือว่าวิธีการเก็บจาก สามพัน ไปหนึ่งล้านเนี่ยควรจะเก็บยังไงมากกว่าอันนี้คือประเด็นครับ
ค่ะ แล้วแน็กคิดว่าเราต้องเก็บยังไงบ้างคะถึงจะถึงจะให้มันได้ทะลุล้านเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีอยู่สองอย่างนะครับอยากได้เร็วหรืออยากได้แบบมั่นคงมากกว่า
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าเอาแบบง่ายที่สุดละกันสมมติเก็บแบบไม่คิดเลยเลยเก็บในธนาคารทั่วไปได้ดอกเบี้ยอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแปลว่าหนึ่งปีนะครับจากเดือนละ สามพัน เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน เนาะสิบปีก็ได้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับแปลว่าประมาณสามสิบปีนะนะครับกว่าเราจะมีล้านแรกถ้าเราเก็บเดือนละ สามพัน แต่กลับกันถ้าสมมุติว่าเราสามารถนำเงินก้อนนั้นเนี่ยมาลงทุนหาผลตอบแทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวเลขจากสามสิบปีเนี่ยลดลงมาเยอะมากนะครับจากเรื่องของ compound effect ด้วยและถ้าหากดูข้อมูลเชิงลึกจริงๆนะครับมายก็จะพบนะครับว่าไอ้ตัวเลข
อืม
สามพัน เราเนี่ยนอกจากว่าเราจะฝากสิบปีแล้วนะครับสามสิบปีแล้วกว่าจะได้ล้านแรกจริงๆถ้าหากมองกลับมาเราสามารถสร้างผลตอบแทนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจริงๆนะครับเราจะสามารถลดเวลาจากสามสิบปีมาเนี่ยเหลือเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้น
อืม
นะครับหรือถ้าบางคนเนี่ยลงทุนเก่งกว่าเดิมนะครับหรือว่าสามารถหาผลตอบแทนอย่างอื่นได้เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับตัวเลขจากสามสิบปีเนี่ยครับก็จะลดลงมาเหลือเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าหากเก่งกว่านั้นอีกนะครับก็คือตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าสามารถทำได้ เราจะลดจาก สามสิบ ปีหรือเพียงแค่ สิบ ปีถ้วนนะครับซึ่งสามารถประหยัดเวลาได้เกือบ
อืม
สาม เท่าเลย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนและกันที่จะสามารถต่อเงินได้
ได้ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะเราได้เงินเดือนมาก้อนหนึ่งแต่ว่าเราอะไม่ไม่ค่อยถนัดทางด้านการลงทุนด้วยตัวเองเนาะแต่ว่าเราแบบอยากเอามาทำธุรกิจ
ครับ อืม
หรือว่าเหมือนเอาจากเงินเดือนนี่แหละมาทำเป็นต่อยอดเงินทุนนี้นายคิดว่าเราสามารถทำได้ด้วยไหมคะ
ได้แน่นอนครับจริงๆเนี่ยผมว่าโจทย์มันคือเราต้องการตัวเลขกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีมากกว่าเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมติเมื่อกี้เราอาจจะโอเค
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเราสามารถพอจะทำได้แล้วกันแล้วก็ ตัวเลขจำนวนปีเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับอยู่ที่ สิบสอง ปีเนาะหมายความว่าโจทย์เราจริงๆคือต้องการเก็บเงินใหม่ทุกเดือนละ สามพัน ทำผลตอบแทนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีติดต่อกันเป็นเวลา สิบสอง ปี นะครับซึ่งทีเนี้ยพอเราได้โจทย์แล้วเรามาดูวิธีทำดีกว่าวิธีทำอย่างแรกเลยเนี่ยโอเคบางคนอาจจะสามารถลงทุนนะครับถ้าหากลงทุนในกลุ่มของพันธบัตรอาจจะไม่ค่อยถึงนะครับอาจจะต้องลงทุนเป็นกลุ่มหุ้นเพิ่มเข้าไปนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้จัก
อืม ค่ะ อืม
digital asset เป็นอย่างดีนะครับก็อาจจะลงทุนในฝั่งของ
ค่ะ
Bitcoin ฝั่งของ Cryptocurrency เพิ่มเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าหากเราเชื่อมั่นแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดมากเนี่ยก็อาจจะมาใช้ผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลแบบ Merkle Capital ได้
ค่ะ
นะครับหรือมากไปกว่านั้นถ้าบางคนบอกว่าโอเคเรายังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นลงทุน
อืม
อย่างนั้นเรามาลองเป็นฝั่งธุรกิจได้ไหมได้เหมือนกันโจทย์เดียวกันเลยนะครับก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดต่อกัน สิบสอง ปีให้ได้นะครับโดยที่ฝากเงินต้นเข้าไปทุกเดือนเดือนละ
อืม
สามพัน ทีเนี้ยมันติดนิดนึงตรงที่ว่าเวลาทำธุรกิจจริงๆเนี่ยมันต้องมีเงินต้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีความคิดที่ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติปีแรกเราไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เลยนะครับแต่ว่าปีอื่นเราสามารถสร้างผลตอบแทนได้ปีละ
ค่ะ อืม
สองเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น
อืม
ปีแรกเราอาจจะมีเงินต้นที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับโดยที่ไม่มีผลตอบแทนเลยแต่ว่าปีอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องหาผลตอบแทนเพิ่มขึ้นในส่วนของปีแรกที่หายไปนะครับลองคิดง่ายๆสมมตินะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าแบ่งไปอีก สิบสอง ปีข้างหน้าเนี่ยหรือ สิบเอ็ด ปีที่เหลืออยู่เนี่ยควรจะเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นิดๆ
อืม
จากเป้าหมายเดิมเรานะครับก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับสุดท้ายปลายทางก็ได้หนึ่งล้านเท่ากัน
อืม อืมหมายถึงว่าในเอ่อในทุกๆปีเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเก็บได้เท่ากันแต่หมายถึงว่าในอนาคตเราต้องมาถัวเฉลี่ยให้มันถึงปลายทางได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็จะเข้าสู่ part ถัดไปก็คือเรื่องของการวัดผลด้วยนะครับที่อยากจะแนะนำ
อืม ค่ะถ้างั้นน่ะ การวัดผลของเราอ่ะต้องต้องวางเป้าหมายเราควรที่จะต้องวางเป้าหมายแต่ละปีนะว่าปีเนี้ยเราจะต้องมีเงินเก็บเท่านี้แล้วก็มาคอยดูอยู่ตลอดว่าถ้าเราเก็บเงินเท่านี้ได้ตอนเนี้ยแล้วอ่ะในอนาคตอ่ะจะต้องควรเก็บเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดถูกไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับจริงๆก็พอเราได้ภาพใหญ่มาแล้วเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือ สามพัน บาทต่อเดือน add on เข้ามาทุกเดือนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วก็ใช้เวลา สิบสอง ปี
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูแล้วนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยปีแรกเราได้ตามเป้าไหม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการทำธุรกิจนะครับแต่ว่าเงินก้อนนี้เราควรจะโฟกัสเป็นก้อนเงินก้อนใหญ่เนาะนะครับหรือว่าปีที่ห้าเป็นไงบ้างถ้าหากสมมติระยะทางผ่านไป
อืม
สองถึงสาม ปีนะครับธุรกิจ A ที่เราทำอยู่เนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเริ่มที่จะมีโอกาสเป็นขาลงหรือว่าผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังนะครับก็ต้องมาพิจารณาดูแล้วว่าปีที่สามปีที่สี่เนี่ยเราควรจะยกเลิกหรือว่าเลิกทำธุรกิจ
ค่ะ อืม
A ไปทำธุรกิจใหม่หรือว่าอาจจะเปลี่ยนมาเป็นแผนการลงทุนหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะมาใช้เป็นผู้จัดการเงินทุนแบบเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแผนของแต่ละบุคคลแล้วก็ความสามารถนะครับของแต่ละบุคคลที่สามารถทำได้แล้วกันนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าควรจะต้องเช็คแผนเกือบๆจะทุกไตรมาสหรือว่าทุกปีเลยเป็นขั้นต่ำ
อืม ก็คือเราควรที่จะต้องเช็คแหละว่าตอนเนี้ยที่เราวางแผนไว้ตอนในปีเนี้ย เราตั้งเป้าไว้หนึ่งล้านเนาะปีนี้อาจจะต้องเก็บให้ได้แล้วอย่างน้อย
ครับ
สามหมื่นหกพันบาท
ใช่ครับ
อ่าเราก็ต้อง ในครบหนึ่งปีมาเช็คแล้วเฮ้ยมันถึงเป้าที่เราวางไว้แล้วหรือยังถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเรามาใน
ใช่ครับใช่ครับ
step ถัดมาเนาะเราเป็นพนักงานเงินเดือนถ้ากับว่า
ครับ
ปีเนี้ยเราได้โปรโมทตำแหน่ง
สมมุติว่าอัด YouTube แล้วได้เลื่อนตำแหน่ง
อ่าสมมติว่าได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเราจากเงินเก็บเราจากเดือนละ
<laughs> ครับ
สามพัน ได้เป็นเดือนละ ห้าพัน นายคิดว่าเราจะทำให้เราถึงเงินล้านได้เร็วขึ้นไหมคะ
ครับ จริงๆเนี่ยผมว่าคำว่าถึงเงินล้านได้เร็วหรือได้ช้าเนี่ยมันนอกจากเมื่อกี้เนาะก็คือว่าเราอยากได้มั่นคงหรืออยากได้เร็วแล้วจริงๆเนี่ยถ้าอยากได้เร็วมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมติเราตั้งใจจะลง
อืม ค่ะ
digital asset ให้ได้ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของราคาสินทรัพย์ได้กับการถ้าสมมติเราลงทุนในกลุ่มของพันธบัตรที่บวกกับกำไรค่าเงินบ้างบางบางส่วนบางโอกาสเนี่ยไอ้ตรงนั้นนะความเสี่ยงในด้านขาลงอะอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ทีเนี้ยพอยก็คือว่าไอ้คำว่าได้เร็วหรือได้ช้าเนี่ยส่วนหนึ่งมันอยู่ที่แผนด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าเรามีเงินเดือนมากกว่าคนอื่นแต่ว่าเราไม่ได้มีแผนการออมแผนการลงทุนแผนการเก็บเงินล้านเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ได้ไม่ทันของกลุ่มคนที่มีแผนตั้งใจอย่างดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะครับว่าตัวเลขของคนที่วางแผนออมระยะยาวเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า
อืม อืม
สองจุดห้า เท่าเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือแผนการก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะทำยังไง step ถัดมาก็คือว่าตัวเลขที่ได้มากกว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่มากกว่าไหมอันนี้ต้องตอบว่าจริงครับ
อืม ค่ะ
และจริงๆตัวเลขที่มายบอกมาครับ สามพัน กับ ห้าพัน น่ะถ้าหากเราวิเคราะห์ ต่อเดือนมันอาจจะดูเยอะเนาะแต่ว่าถ้าหากเราไปดูข้อมูลจริงๆเนี่ยจะตกวันละหกสิบเจ็ดบาทซึ่งก็เหมือนกับกาแฟหนึ่งแก้วแล้วกันหรืออาจจะถูกกว่ากาแฟสมัยนี้ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติเราประหยัดเงินได้วันละหกสิบเจ็ดบาทเพื่อมาออมนะครับหรือเพื่อมาลงทุนจริงๆเนี่ยโดยที่เรายังสามารถสร้างผลตอบแทนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะนะครับเราจะสามารถเก็บเงินล้านแรกได้เนี่ยภายในเวลาแค่สิบเอ็ดปีหรือว่าประหยัดเวลาลงได้สี่ปีนะครับจากสิบห้าปีของเงิน
อืม
สามพัน นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าวันนี้เราตั้งใจที่จะเก็บเงินเราตั้งใจมีแผนที่ดีและเราทำตามแผนให้ได้เนี่ยแปลว่าระยะยาวเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสบายมากกว่าแล้วกันในอนาคตนั่นเองครับ
อืม แล้วถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเราถึงล้านแรกที่เราต้องการแล้วค่ะแล้วแน็กคิดว่ามันยังต้องไปต่อยังไงดีบ้างคะแบบว่าเราจะหยุดเลยดีไหมแบบโอเคมีเงินล้านละพอหรือว่าเราควรที่จะวางแผนยังไงต่อบ้างคะ
จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าล้านแรกเป็นแค่จุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับลองนึกภาพอย่างผมแชร์ประสบการณ์ก่อนแล้วกันว่าตอนแบบได้จับเงินล้านแรกเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับแล้วก็อาจจะ control เงินในมือไม่ถูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
เราเนี่ยควรจะต้องรู้อยู่แล้วว่าแผนเราถ้าเราทำตามเนี่ยยังไงในอนาคตเรามีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราตั้งใจจะเก็บเงินล้านแรกได้ภายใน สิบห้า ปีหรือ สิบเอ็ด ปีแบบเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับปีที่ แปด ปีที่ เก้า เราอาจจะต้องมาโฟกัสแล้วว่าแผนถัดไปเราคืออะไร
อืม
นะครับเราจะใช้เงิน หนึ่ง ล้านสร้างโอกาสหรือว่าสร้างเงินต่อได้ไหมและสร้างต่ออย่างไรบ้างนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดไปได้ถึงหลักสิบหลักร้อยนั่นเองนะครับโดยที่เราเนี่ยอาจจะทำได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเงินล้านแรกไปบริหารธุรกิจใหม่ๆนะครับที่เรายังไม่เคย
อืม
explore ไปหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินทุนเยอะจากตอนแรกเราคุยกันแค่เงินทุน สามหมื่นหกพัน เนาะวันนี้อาจจะคุยกันในอีกสิบปีข้างหน้าคือเงินทุนหนึ่งล้านแล้วนะครับหรือว่าอาจจะต้องเริ่มต้นลงทุนบางอย่างนะครับที่อาจจะให้เงินปันผลเพื่อให้เงินต้นเราเนี่ยสามารถยั่งยืนอยู่ต่อได้
อืม อืม อืม
นะครับซึ่งหลายๆกลุ่มของหุ้นเนี่ยก็สามารถให้ผลตอบแทนเงินปันผลที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันอยู่ที่แผนละกันว่าแผนใน step ที่สองเนี่ยอีกเลเวลหนึ่งแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าอะไรมากกว่าครับซึ่งก็จะตอบโจทย์เหมือนเดิมนะครับว่าเงินต้นเท่าไหร่แล้วก็ inflow ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าเงิน ดี ซี เอ เพิ่มขึ้นกี่ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่และผลตอบแทนที่คาดหวังต่อปีเป็นเท่าไหร่และสุดท้ายระยะเวลาที่เราต้องการคือเท่าไหร่เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย
อืม
up จากเลเวลหนึ่ง หนึ่งล้านไปเลเวลสองอาจจะหลักสิบหรือหลักร้อยในอนาคตครับ
อืมเท่ากับว่าการที่เรามี เงินเยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะถึงเงินล้านก่อนถ้าเราไม่วางแผนถูกไหมคะถ้าเรา
ถูกต้องครับ
ถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเราอาจจะถึงเงินล้านก่อนคนที่เงินเดือนมากกว่าเราก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะอันนี้แน็กมีอะไรเพิ่มเติมที่จะบอกคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ครับจริงๆเนี่ย นอกจากวางแผนแล้วเนี่ยผมอยากเสริมให้นิดนึงว่าการพัฒนาตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆเราก็มีโอกาสที่จะหาผลตอบแทนหรือว่าสร้างเงินใหม่ได้เรื่อยๆนะครับการมีแผนเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าการหาเงินเพิ่มเติมได้ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกนะครับสามารถทำควบคู่ไปได้เลยแล้วถ้าสมมุติเราหาเงินได้เพิ่มเยอะขึ้นแล้วเรามีแผนการเงินที่ดีก็จะทำให้เงินเราเนี่ยสามารถเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ
อ่าก็ดีเลยนะคะ ถ้ากับว่าวันนี้เราได้มาหาคำตอบกันแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเก็บเงินเดือนละ สามพัน เนี่ยเราก็สามารถมีเงินล้านได้ไม่ยากเลย
ใช่ครับไม่ยากเลยขอแค่ฟัง อี พี นี้จบแล้วกลับไปทำงาน
กลับไปตั้งใจวางแผนเนาะแล้วก็ออมเงินกันอย่างถูกวิธีค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมว่าเฮ้ยถ้าหนูมีเงินแค่ สองพันห้าร้อย หนูออมได้ไหมพี่ ก็สามารถมาคอมเมนต์ถามเรากันได้นะคะ หรือว่ามีคำถามอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีอะไรอยากถามหรือว่าอะไรเพิ่มเติมกันนอกจากช่องทางนี้นะคะ แล้วเราก็ยังมีช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไอ จี นะคะ Merkle Capital หรือว่า ไลน์ at Merkle Capital นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากมีเงินล้านแรกเร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คริปโตเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีต หรือผลการดำเนินงานในอดีต มิได้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือผลการดำเนินงานในอนาคต